คุณผู้ชมครับไปที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะครับที่ตำบลปากนครจริงพี่ก้อยเพิ่งไปมาเองนครศรีธรรมราช
ถูกต้อง
ไปไหว้แม่แป้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เทพธิดาแม่แป้น
นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่เมืองคอนค่ะ
ใช่ไหมครับพี่ก้อยควรไปอีกรอบหนึ่งครับ
ทำไมคะ
ไปดูเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่นั่นหน่อย
อ๋อเหรอ
ชาวบ้านก็บอกว่ามันแปลกๆหลายอย่างครับจัดซื้อกันต้นละ 65,000 เท่านั้นยังไม่พอครับตอนนี้ประมาณ
อืม โอ้โห
90% ใช้การไม่ได้
เอา
ล้มบ้างแผงไม่อยู่แล้วบ้างแล้วก็ล่าสุดนะครับโซนปากนครระยะทาง 7.4 กิโลเมตรเอาเฉพาะโซนนี้นะ
ค่ะ
ระยะทาง 7.4 กิโลเมตรเสาติดตั้งไปทั้งหมด 500 ต้น
อ่า
300 ต้นแบตเตอรี่ในเสาไม่อยู่แล้ว
อุ้ย
ไม่รู้มันหายไปได้อย่างไรไม่รู้ใครขโมยไปแล้วมันอยู่สูงแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เปิดตู้แล้วเอาแบตออกอ่ะ
อ่า
300 กว่าต้นเป็นไปได้ยังไงฮะ ปัญหาเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอย่างที่เกริ่นไป ราคาจัดซื้อจัดจ้างที่มันดูแพงเหลือเกิน
อืม
65,000 บาทต่อต้น
แล้วสภาพที่ได้เป็นแบบนี้เหรอ
สภาพที่ได้เป็นแบบนี้ณปัจจุบันนี้มันเป็นแบบนี้นะฮะตอนติดใหม่ๆมันคงสวยแหละแต่ทีเนี้ย
ค่ะ อ่า
65,000 หลายคนก็มองว่าแพงไปซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 8 หรือปปช.ภาค 8 ท่านกำลังสอบสวนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อยู่ ว่าเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างที่ ไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า
อืม
ซึ่งตอนนี้การตรวจสอบของปปช.ภาค 8 มันยังไม่แล้วเสร็จนะครับไปดูข้อมูลของเสาไฟฟ้าหน่อยครับคุณผู้ชมครับบนถนน7สายระยะทางรวม 71.53 กิโลเมตรเนี่ยมีเสาไฟฟ้าลักษณะแบบนี้ 2,998 ต้น วงเงินงบประมาณที่ลงไปช่วงปลายปี 61 เท่าไหร่รู้ไหมครับ194 ล้านกว่าบาท
โอ้โห
เกือบ200 ล้านบาทเราลากแมปให้ดูเนี่ยเฉพาะงบเสาไฟเกือบ200 ล้านอ่ะ
โอ้โห
และลงไปเมื่อปี 61 ตอนนี้เพิ่งจะ 67 90% ใช้ไม่ได้แล้ว
อู้
พังหมดแล้ว200 กว่าล้านแทบจะหายไปในพริบตา ทีนี้นักข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเลือกเป็นโซนนิ่งก็แล้วกัน เลือกเส้นทางระหว่างแยกสารพัดช่างฝั่งตำบลปากพูนไปถึงสะพานท่าซัก ตำบลท่าซักรอยต่อตำบลปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
อืม
ระยะทางแค่ 7.4 กิโลเมตรนะคุณผู้ชมดูสภาพปัจจุบันซ้ายมือ
ค่ะ
ล้มไปก็เยอะ
อืม
แบตเตอรี่หายก็แยะ เสาไฟเนี่ยมาถูกติดตั้งอยู่500 กว่าต้น300 กว่าต้นใช้ไม่ได้เลยครับ
โอ้
บางต้นเหลือแค่ท่อนล่างพี่ก้อยมันถูกเนี่ย
เออ
ถูกงัดถูกแงะถูกถอดเป็นชิ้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 นแบบเนี้ย แบตเตอรี่ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญเนี่ย หายไปครับ
อ้าวขโมยแบตไปอีก
บางต้นแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนอ่ะหายไปครับ
อืม
บางต้นหายไปทั้งชุดเลยเหลือแต่เสาแล้วก็วางนอนไว้แบบนี้คุณผู้ชม
โอ้โหสภาพ
200 กว่าล้านนะโปรเจกต์เนี้ยเกือบ200
เออ
ล้านขออภัยเกือบ200 ล้านนะ
หลายคนบอกเสียดายเงินภาษีจังเลย
ใช่ครับ ชาวบ้านตำบลปากพูนบอกว่าตอนแรกๆที่ติดตั้งก็ดูสวยดีนะแต่ไม่นานมันทยอยดับ
อืม
ค่อยๆดับไปทีละดวงทีละดวงทีละดวงดับอย่างเงี้ยเป็นปีๆแล้ว เพิ่งจะรู้มาว่าหลายต้นที่ดับไปเพราะแผงโซล่ากับแบตเตอรี่มันหายแล้ว
อ้าว
ชาวบ้านบอกหูยอมใจโจรมันจริงๆนะมันปีนเสาสูง6 เมตรเพื่อจะขโมยอุปกรณ์พวกนี้ไป
จะเอาอ่ะ
ผู้สื่อข่าวเราไปสืบค้นข้อมูลจากแหล่งรับซื้อของเก่าหลายแหล่งนะครับได้ข้อมูลตรงกันบอกว่าแบตเตอรี่บนเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์โครงการนี้น่าจะเป็นแบบลิเธียม ราคาขายแบบเอาไปใช้ต่อได้เนี่ย
อืม
ประมาณลูกละหมื่น
อืม
ลูกละหมื่นครับเพราะฉะนั้นความสูง6 เมตรจากพื้นดินโจรบอกจิ๊บจิ๊บ
อืม
คุ้มตกลงมาเจ็บเข้าโรงพยาบาลยังคุ้มเลย ส่วนการโจรกรรมไปขายถ้าคนร้อนตังหรือรู้ว่ามันผิดกฎหมายเนี่ยขายเร็วๆนะลูกหนึ่งได้ 2,000 3,000 มันก็เอาละ
ตลาดมืดอ่ะ หรือบางคนที่เขาเอาไปดัดแปลงอย่างเงี้ย
ใช่ทุกนี้เหลือแต่นกเอี้ยงนกเอี้ยงยังงงเลยว่าแบตหายไปไหนนะ
โอ้
ใช้ไม่ได้นะครับตั้งทิ้งแบบนี้เลยอ่ะ
ย ค่ะหลายคนบอกว่าเดี๋ยวต้องจ่ายค่าภาษีกันนะคะนี่งวด2ใช่ไหม วงรอบมาเนี่ย
ตกใจไหมล่ะ งวด2นี่รู้เลยว่าผ่อน
<laughs> เอ้าสรรพากรเขาให้ผ่อนจ่ายภาษีใช่ไหม
ใช่ เราก็ใช้โควต้ากันนั่นแหละ
ถูกต้องค่ะไม่มีดอกด้วย3 เดือนนี่จะจ่ายงวดที่2แล้วดูสภาพดี
จุกๆไปนะ